รองศาสตราจารย์วิทยากรเชียงกูลคณบดีวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะและอีกท่านค่ะรองศาสตราจารย์ณรงค์เพชรประเสริฐจากเศรษฐศาสตร์การเมืองคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะภาษาที่ใช้ของทางนปชไพร่อมาตย์หมายถึงอะไรคะ
ผมว่าเป็นการใช้ภาษาโบราณ เพื่อประโยชน์ทางการเมืองนะครับเพราะว่าไอ้คำนี้มันก็หมดไปแล้วคืออำมาตย์ก็คือข้าราชการสมัยเก่าสมัย ราชาธิปไตยครับ
ค่ะ
ไพร่ก็เหมือนกันไพร่ก็คือประชาชนสมัยก่อนที่ว่าต้องไปทำงานให้เจ้านายอะไรเงี้ยนะฮะก็เป็นเป็นเป็นภาษาสมัยก่อนนะครับ
หมดไปแล้วจากสังคมไทย
ก็หมดไปแล้วตัวภาษาจริงแต่เขาจะมาเน้นว่ามันมีคนรวยคนจนเท่านั้นเองแล้วก็มีคนที่มีอำนาจเหนือคนอื่นนะเพราะว่าเขาเป็นการเน้นทางการเมืองนะครับซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งมันก็ไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่สรุปง่ายๆอย่างนั้นไม่ใช่เพราะคุณทักษิณเองแกก็เป็นชนชั้นอีกชนชั้นหนึ่งแกก็เป็นชนชั้นในทุนใหญ่
ค่ะ
นะฮะว่าแกจะมาบอกว่าแกอยู่ฝ่ายฝ่ายประชาชนคนจนก็ไม่ถูกอ่ะมันไม่ใช่
ค่ะ ในความหมายของอาจารย์ณรงค์ล่ะคะมองว่าคำว่าไพร่อำมาตย์หมายถึงอะไร
ไพร่เนี่ยมันหมายถึงประชาชนนะในระบบศักดินา ระบบศักดินานั้นเป็นระบบสังคมและวิธีการผลิตชนิดหนึ่ง ที่ปัจจัยการผลิตหลักคือที่ดิน แต่ที่ดินเนี่ย ในยุคนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในยุโรปเอเชียก็ตามเนี่ยนะมันจะเป็นของเจ้านายหรือเจ้าขุนมูลนายนะเรียกว่า landlord นะถ้าในประเทศไทยเนี่ยนะ ผู้เป็นเจ้าของที่ดินในทางกฎหมายเนี่ยคือพระมหากษัตริย์ เราถึงเรียกพระเจ้าแผ่นดินไง
ค่ะ
นะทีนี้ระบบศักดินาไทยเนี่ยที่เรามีพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยถือว่ากรรมสิทธิ์หรือว่า แผ่นดินทั้งหมดเป็นของพระมหากษัตริย์แล้วพระมหากษัตริย์เนี่ยก็จัดการจัดสรรปันส่วน ให้กับ ผู้ที่เป็นข้าราชการตั้งแต่ระดับสูงถึงเล็กนะไปยังสามัญชน คนที่จะมีที่ดินมากๆก็คือคนที่มียศสูงก็มีศักดิ์ที่เป็นนา
อืม
นะเพราะฉะนั้นใน เขาเรียกพระอัยการ นานาพระอัยการนาเนี่ยในยุคพระบรมโลกนาถเนี่ยนะเขาจะบอกว่า ผู้ที่มีศักนาสูงสุดเนี่ยคือพระมหาอุปราชรองจากพระแผ่นดินนะ และผู้ที่มีศักนาต่ำสุดนี่นะ ก็คือใครก็คือพวกทาสและลูกทาส มีอยู่ห้าไร่นะ
อืม
ในยุคแบบนี้เนี่ยไพร่เนี่ยจะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไพร่จะมีเจ็ดชนิด
ค่ะ
นะไพร่ที่คุมไพร่ที่คุมไพร่อีกทีหนึ่งเรียกว่าไพร่หัวงานจะได้แบ่งไปยี่สิบห้าไร่ ไพร่มีครัวคือไพร่ที่มีครอบครัวติดตามมาอพยพมาเนี่ยจะมียี่สิบไร่ ไพร่ราบคือสามัญทั่วไปเนี่ยนะสิบห้าไร่ไพร่เลวคือเป็นคนที่ อาอาจจะเป็นคนใช้คนอื่นเขา
ค่ะ
อีกทีหนึ่งก็ได้สิบไร่ ยาจกเข็นใจวณิพกห้าไร่ถึงหมดในแง่นี้นะ ขอทานยังมีสิทธิ์ในที่ห้าไร่นะ
อืม
ยุคนั้นเนี่ย
ก็คือเป็นไพร่เหมือนกัน
เป็นไพร่เหมือนกันสมัยนี้ขอทานไม่มีอะไรเลยนะ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเวลาคำว่าไพร่เนี่ยเราหมายถึงว่าผู้ที่ทำงานบนที่ดินให้กับเจ้าขุนมูลนาย ถ้าทำงานบนที่ดินของพระมหากษัตริย์เราเรียกว่าไพร่หลวง
ค่ะ
ถ้าทำงานบนที่ดินของเจ้าขุนมูลนายเรียกว่าไพร่สงฆ์ซึ่งระบบศักดินาแบบนี้มันหมดไปแล้ว
ค่ะ
นะดังนั้นคำว่าไพร่เนี่ยที่ใช้ทุกวันนี้มันคงเป็นสัญลักษณ์นะถ้าเราจะแปลว่าไพร่นั้นหมายสามัญชนทั่วไปนะก็คืออย่างนั้นนะคือสามัญชนทั่วไปทีนี้ตัวอำมาตย์เนี่ยนะครับถ้าเราไปดู
ค่ะ
พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตสถานอำมาตย์แปลว่าข้าราชการ นะหรือที่ปรึกษาของข้าราชการ เพราะฉะนั้นตัวอำมาตย์เนี่ยถ้าบอกล้มระบบอำมาตย์ก็คือล้มราชการทั้งหมดถ้าถามว่า ระบบราชการเนี่ยบางส่วนควรจะถูกล้มไหมผมเห็นด้วยนะควรจะล้มเหมือนกันนะบางส่วนนะ
ค่ะ
ใช่ไหม ทีนี้ถามว่า ในระบบอำมาตย์ถ้าบอกระบบอำมาตยาธิปไตยเนี่ยแปลว่าระบบการปกครองที่ครอบงำโดยราชการ ทั้งหมด นะซึ่งระบบปกครองที่ครอบงำราชการทั้งหมดเนี่ยก็จะหมายถึงระบบปกครองตั้งสมัยสมบูรณาสิทธิราชและต่อถัดมาแต่ว่าถึงปัจจุบันนี้นะในทัศนะของผมจากข้อมูลวิจัยผมที่ทำมาสิบปีนะสังคมไทยปัจจุบันเนี่ยนะ เราจะเรียกว่าเป็นสังคมอมาตยาธิปไตยคงจะไม่ได้
พ้นไปแล้วเหรอคะ
มันมันไม่ใช่พ้นไปแล้วนะ คือหลังจากสองสี่เจ็ดห้ามาเนี่ยนะก็ยังมีระบบเช่นนั้นอยู่แปลว่าราชการยังเป็นใหญ่อยู่
ค่ะ
ถูกไหมฮะภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า bureaucratic polity นะแปลว่าการเมืองของอมาตยาธิปไตยนะแต่ปัจจุบันนี้เนี่ย ถ้าเราดูตัวเลขเนี่ยกับดูสากลเนี่ยเราจะพบว่าทางสากลนี่นะได้ classify เราหรือได้ได้จำแนกเราว่าเป็นประเทศทุนนิยมระดับกลาง นะไม่ใช่ประเทศด้อยพัฒนานะเป็นทุนนิยมกลางทีนี้ในทางทฤษฎีเนี่ยประเทศทุนนิยมเนี่ยครับ
ค่ะ
มันจะประกอบด้วยคนสองกลุ่มหลักๆคนกลุ่มแรกเป็นกลุ่มน้อยแต่มีอำนาจมากเรียกว่ากลุ่มทุน
ค่ะ
คนกลุ่มใหญ่เนี่ยนะเป็นคนจำนวนมากแต่มีอำนาจน้อยเรียกว่ากลุ่มกรรมาชีพหรือแรงงาน เรายังเข้าใจผิดว่าสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมของชาวไร่ชาวนาไม่ใช่นะครับ
อืม
ขณะนี้เนี่ยชาวไร่ชาวนาแท้จริงมีแค่สิบสองล้านนะ
ค่ะ
แต่มนุษย์เงินเดือนเนี่ยที่เป็นลูกจ้างเนี่ยที่จัดจัดอยู่ในคนทำงานเป็นคนลูกจ้างแล้วเราอาจจะจัดว่าเป็นภาษาอังกฤษเรียกว่า working class นะ
ค่ะ
เป็นคนชนชั้นทำงานทั้งหลายเนี่ยสิบเจ็ดล้าน
มากกว่าผู้ใช้แรงงาน
ใช่ครับ นะแล้วในภาคเกษตรเองนะเราจะมีลูกจ้างเกษตรกรแสอีกสามล้าน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสังคมไทยเป็นสังคมทุนนิยม ถ้าเราพูดตามภาษาทฤษฎีนะสังคมทุนนิยมเนี่ย จะมีคนอยู่สองกลุ่มนะที่ต้องขัดแย้งกันตลอดเวลาและต้องต่อสู้กันเพื่อแบ่งผลประโยชน์กันเนี่ย
ค่ะ
คือทุนและแรงงาน
ค่ะ
ไม่ใช่ อำมาตย์และไพร่
ค่ะแต่การ
อำมาตย์และไพร่เนี่ยมันจะเป็นเป็นตัวรองไป
ค่ะแต่การนำภาษาคำพูดวาทกรรมภาษาไพร่และอำมาตย์มาใช้ในห้วงเวลานี้จะยิ่งเพิ่มสร้างสร้างความแตกแยกในสังคมไหมคะอาจารย์วิทยากร
ผมว่าเป็นเป็นโวหารเพื่อจะโจมตีบุคคลบางคนที่ทำให้เขาเสียอำนาจมากกว่า เพราะเพราะว่าถ้ามองในแง่ว่าถ้าเวลาเขามีอำนาจเนี่ยนะเขาก็ใช้ประโยชน์จากระบบราชการอ่ะ <laughs> เขาก็ใช้คือเขาเป็นทั้งนายทุนก็เป็นทั้งใช้ระบบราชการนะครับเพราะฉะนั้นก็ มันไม่แตกต่างนะครับนะ
ค่ะ
ในแง่โครงสร้างเศรษฐกิจการเมืองไทยนะไม่ว่าสมัยรัฐบาลทักษิณหรือรัฐบาลชุดนี้มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอ่ะมันเหมือนเดิมคือว่ามันมีคนชั้นสูงคนชนชั้นนายทุนชนชั้น เจ้าที่ดินอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ชนชั้นข้าราชการชั้นสูงก็ร่วมมือกัน ในการเอาเปรียบประชาชนต่างๆนี่ก็เป็นธรรมมาทุกยุคทุกทุกสมัยนะครับเพราะฉะนั้นข้ออ้างนี้ก็เป็นก็ไม่จริงนะเป็นเป็นข้ออ้างเพื่อผลประโยชน์ตัวเองเท่านั้นเอง
ค่ะ ถ้าจะจัดกลุ่มคุณทักษิณจะ define นี่ให้นิยามว่าอยู่กลุ่มไหนจะอยู่กลุ่มไหนคะไพร่หรืออำมาตย์
ครับ ครับ ฮะ ฮะ แกเป็นนายทุนในนายทุนใหญ่อะแกก็พวกอำมาตย์อะนายทุนใหญ่ที่อยากมีอำนาจราชการด้วยและถ้ามีอำนาจและแกใช้ประโยชน์จากราชการเต็มที่นะครับก็เต็มที่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะแกก็ไม่ได้เป็นนักประชาธิปไตยเต็มตัวไม่ได้ปฏิรูปทางเศรษฐกิจอะไรเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ
นะครับซึ่ง
แต่ทำไมในการ
ซึ่งก็อืมใช่
ในการมาชุมนุมครั้งนี้ทางคุณทักษิณพยายามที่จะ
ฮะ ฮะฮะ
ยกว่าเป็นการต่อสู้ร่วมกันของชนชั้นระหว่างชนชั้นล่างกับคุณทักษิณนะคะ
ครับ ฮะครับ ครับผมว่าหนึ่งคือเขาพยายามจะดึงประชาชนที่ที่ยากจนมาเป็นพวกเขาสองก็คือดึงแนวร่วมพวกฝ่ายซ้ายอะไรต่างๆเป็นเป็นพวกเขาอะไรทำนองเนี่ยเขาก็พยายามดึงหลายๆฝ่ายนะฮะก็คงใช้ประโยชน์ในการดึงมากกว่าแล้วก็เป็นเป็นโวหารอ่ะคือเขาโจมตีว่าเขาโดนคอร์รัปชันอ่ะเขาไม่ไม่ได้ปกป้องตัวเองเลยเขาใช้วิธีโจมตีคนอื่นแทนแต่เขาไม่แก้ตัวเลยว่าของเขาทำเนี่ยมันผิดพลาดหรือไม่อย่างไรนะเขาก็อ้างว่าเขาซื่อสัตย์สุจริตอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าเขาแก้ตัวไม่ขึ้นอ่ะเพราะว่าศาลอธิบายชัดเจนอ่ะว่าเขาใช้อำนาจ
ค่ะ ค่ะ
พอเขามีอำนาจแล้วเขาใช้อำนาจนั้นในการออกกฎหมายทำอะไรต่างๆเพื่อผลประโยชน์ของเขา
ค่ะ
ทำให้แผ่นดินเสียหายนะฮะเพราะฉะนั้นก็เป็นนายทุนที่ใช้อำนาจของอำมาตย์อ่ะตัวเขาเองอ่ะแต่เขาจะไปโจมตีคนอื่นอ่ะซึ่งมันก็แปลก
ค่ะ อาจารย์ณรงค์ค่ะ
คือ คือสมัยก่อนจำได้ไหมครับเราพูดอะ สิบพ่อค้าไม่เท่าหนึ่งพญาเลี้ยง นั่นแปลว่าในระบบเช่นนั้นนี่นะฮะราชการเนี่ยเจ้าพญาต่างๆนะจะมีอำนาจเหนือการปกครองเหนือประชาชน
ค่ะ
ไม่ได้สิบพ่อค้าไม่เท่าหนึ่งพญาเลี้ยงใช่ไหม แต่ปัจจุบันเนี่ย สิบเจ้าพระยา ไม่เท่ากับหนึ่งพ่อค้าที่ลงทุน เพราะเราจะเห็นนะพรรคการเมืองทุกพรรคเนี่ยนะ ระดับพลเอกพลโทถือเป็นเจ้าพระยานะถ้าเทียบกับสมัยก่อนนะยังอยู่ภายใต้อำนาจทุนในพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยนะพรรคการเมืองทุกพรรคถ้าเราไม่มีกลุ่มพ่อค้าใหญ่ๆอยู่มันเกิดไม่ได้ นะเพราะเมื่อพรรคการเมืองนี้ก็ไปครองอำนาจรัฐเนี่ยแปลว่าอะไรแปลอำนาจรัฐนั้นอยู่ใต้อำนาจของนักธุรกิจ ถูกไหม
ค่ะ
แล้วเราเองนโยบายพัฒนาเศรษฐกิจเราเองเนี่ยก็ขึ้นต่อนโยบายธุรกิจ เราเน้นการส่งเสริมการลงทุนเน้นเอาใจนายทุนตลาดสารพัดทั้งที่ในความเป็นจริงปัจจุบันถ้าเราไปดู จี ดี พี นะครับ จี ดี พี ไทยเนี่ยนะฮะรายได้ของประเทศไทยนะมวลรวมเนี่ยนะ มาจากการบริโภค ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ มาจากการลงทุนการส่งออกนะแล้วก็ลงทุนภาครัฐบาลเนี่ยนะ แค่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เองนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะมันภาคบริโภคใหญ่ที่สุดถ้าถามภาคบริโภคมาจากใครครับมาจากคนธรรมดาสามัญ และคนธรรมดาสามัญที่กลุ่มใหญ่ที่สุดในการบริโภคคือใครคือแรงงาน ใช่ไหมเพราะความแตกต่างสูงสุดในสังคมคืออะไรความแตกต่างทางรายได้ระหว่างคนรวยคนจน
ค่ะ
สิบสี่เท่า แต่ถ้าบอกว่าตอนนี้เราขอให้คนจนทุกคนลุกขึ้นมาสู้คนรวยเนี่ย ไอ้คนผู้จะโดนด้วยไง